สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ มีรถขุดเล็กนะครับ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับรถเข้าใหม่ของเดือนกันยานี้นะครับ เป็น SK นะครับ Kobelco SK60 รุ่น 4 นะครับ เก่านอกยังไม่เคยใช้งานที่ไทยนะครับ ราคาถูกนะครับ สวยๆ ปิ๊งๆนะครับ รถเข้าใหม่สวยๆนะครับคันนี้ราคาประหยัดนะครับ เพียงนะครับ 390,000 บาทนะครับ รถมาถึงเมื่อวานนี้ครับลูกค้านะครับ สี เก็บสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สีด้านนอกสวยกิ๊กนะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านนอกนะครับ ตัวรถนะครับ โกเบโก้นะครับ SK60 รุ่น 4 รถติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะครับ ดำนอกสว่างในนะครับ ขับสบายตานะครับตอนนี้นะครับ มาพร้อมเก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดนะครับ แล้วก็ลายไปปิ้งนะครับผมนะครับ ไปปิ้งใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดซื้อไปใช้นะครับต่อ ซีลกระบอกนะครับ ซีลกระบอก ไม่มีซึมนะครับ เก็บซึมให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจ ลองมาลองขับมาลองไปหาที่เรากันนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบนอกรถนะครับ SK60C นะครับ นี่รอบนอกตัวรถนะครับ สวยๆเลย สภาพเก่านอกมาแบบนี้เลยนะครับผม มาดูช่วงล่างกันนะครับ เริ่มต้นจากช่วงล่างก่อนนะครับ โซ่ตึงเปี้ยนะครับ sprocket นะครับน้ำโอเคอยู่ครับน้ำหนาๆอยู่นะครับ โซ่สวยนะครับ ใบแท็ก นะครับกำลังพอดีนะครับ ไม่หนาไม่บางไปนะครับ สเฟรมไม่มีแตกไม่มีปะนะครับ ล้อนำยังหนาอยู่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับผม นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ sprocket นะครับ น้ำหนาๆเหมือนกันนะครับ บูโซ่นะครับยังสวยอยู่นะครับเฟรมสวยนะครับโซ่ตึงเปี้ยนะครับ สวยๆเลยนะครับ <coughs> โทษทีนะครับ มาดู boom arm นะครับ boom arm นะครับ boom arm ยังสวยนะครับ boom arm สีเดิมนะครับลูกค้า ครับสีเดิมเลยนะครับสติ๊กเกอร์จืดๆนิดนึงนะครับ boom arm ไม่มีแตกไม่มีปะนะครับ มาพร้อมลายใบปิ้ง นะครับ มุงกี่5ฟัน ขนาด 0.23 นะครับ นะครับ อาร์มสวยนะครับ บูมสวยอยู่นะครับ สวยเลยนะครับ มาพร้อมลายไปปิ้งนะครับมาดูเครื่องยนต์กันครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดด้านหลังแป๊บนึงนะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ยันม่านะครับ แห้งๆเลยนะครับผม แห้งๆสวยๆอยู่นะครับ เครื่องแห้งแรงๆนะครับปั๊มแห้งๆ ปั๊มแรงๆนะครับ เครื่องแรงปั๊มแรงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เราใช้งานแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับแต่ยังไม่เคยใช้งานที่ไทยนะครับ ลูกค้าท่านใดหารถใช้อยู่นะครับ สนใจคูเบโก้นะครับ SK60 รุ่น C นะครับ ราคาประหยัดนะครับเพียง390,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ลูกค้าทักเข้ามาได้นะครับ หรือลูกค้าจะได้ราคาเท่าไหร่โทรมานะครับ เรามีราคาให้นะครับ ถ้าราคาไปได้เราไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าได้รถใช้ราคาถูกๆนะครับ แผง oil cooler สวยนะครับไม่มีซึมนะครับ เดี๋ยวดูด้านในรถหัวเก๋งรถกันก่อนนะครับ ด้านในประมาณนี้เลยครับ เบาะเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่นะครับผม เบาะขาดนิดนึงนะครับแอร์นะครับแอร์เป็นแอร์นอกทำมาแบบนี้นะครับถ้าลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวให้ช่างไทยแก้ให้ได้ครับ เอาหลบเอาเก็บมุมสวยๆนะครับ แผงหลังคายังดูดีอยู่นะครับ ระบบใช้งานได้หมดไฟฟ้าครบนะครับจอติดนะครับ เปิดจอให้ดูนะครับ จอติดนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยด้านในนะครับผม คันโยกแน่นนะครับ ไม่ถือว่าหลวมมากนะครับ ภายในยังดูดีอยู่ครับนะครับคันนี้ ประตูเปิดง่ายนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดู นะครับ อยู่แล้ว ปัญหาใหญ่นะครับประตู หาอะไรยากนะครับซ่อมเครื่องง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ปกติหมดนะครับ แห้งสวยๆครับ มีเสียงสายพานนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวตึงให้ตัวนี้รถเพิ่งมาถึงเก็บงานได้ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องแห้งนะครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับ ใสๆเลยนะครับลูกค้า เครื่องแน่นๆเลย เครื่องแน่นเปี้ยนะครับลูกค้า ข้างล่างนะครับ รถสวยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถอยู่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับห่างจากที่ว่าการอำเภอโคกสูงเพียง3 กิโลนะครับ ลองเข้ามาคุยนะครับลองเข้ามาลองขับได้นะครับหรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเรามีบริการ ส่งฟรีพร้อมเก็บเงินปลายทางเนาะแต่มาลองดูขับรถดูก่อนนะครับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าขับรถแล้วชอบนะครับ เราบริการส่งฟรีให้เลยนะครับ เก่านอกสวยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ